ความต้องการ ของตลาดโลกวันนี้เนี่ยความต้องการค่อนข้างสูง มันเป็น เขาเรียกอะไร safe haven นะ ของโลกอ่ะนะเพราะฉะนั้น การถือครองทองคำวันนี้มันเป็นจุดที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของ เขาเรียกอะไรธนาคารโลกนะรวมถึงธนาคารในประเทศไทยรวมถึงภาคส่วนของประชาชนทั่วไปตอนนี้ เขาก็ต้องการถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับทองคำเป็นส่วนที่สำคัญในการถือครองนะครับความปลอดภัยหรือการเซฟของตัวเองในวันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจุดการถือทองคำส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเนาะบอกได้เลยว่า สำหรับตัวผมคิดว่าไปต่อนะครับนะสำหรับตัวผมนะเพราะว่าวันนี้วิกฤตเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับในเรื่องสงครามในเรื่องของกฎระเบียบโลกมันไม่เสถียรนะครับเพราะฉะนั้นการถือครองทองคำในภาคส่วนต่างๆในธนาคารโลกในอะไรพวกนี้มันต้องเกิดขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยคนที่มีอาวุธคนที่มีอำนาจกลายเป็นคน เป็นมหาอำนาจในด้านเศรษฐกิจผมว่าบางครั้งมันก็ไม่ถูกต้องนะครับในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญนะครับ